ได้ใหม่อีกได้ ได้บ้างได้ใหม่
ครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าอยู่วัดอะไรไป ตอนนี้เรากำลังเข้าไปไหว้พระกันครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่องต้าเต้ย Channel หรือว่าต้าเต้ย Family ครับวันนี้เราจะพาไป ไหว้พระที่จังหวัดอุตรดิตถ์กันนะครับทุกคน อันนี้เป็น แผนที่ตั้ง ในวัดในวัด ก็จะเป็นวัดอะไรนะ
ลับแลเมืองลับแล
อ๋อเมืองลับแลนะครับที่นี่
แล้วที่ไหนเดิน เฮ้ย
เข้าเข้าซ้ายมือพี่แมว
ม่วง
ว่าอะไร อ๋อ อำเภอเมืองลับแล วันนี้เรามาไหนครับ
ไม่รู้อ่ะวัดพระแท่นศิลาอาสน์
ฮะ
วัดพระแท่นศิลาอาสน์
วัดพระแท่นศิลาอัดใช่ไหม
อาสน์
วัดไม่ได้นะโซนถึงสถานีดู ดูครับเป็นไง เจอแล้วครับรถพระธรรม <laughs>
อันอันนี้ใช่จะบริจาคลงศพป่ะนะ เนี่ย ใช่ที่จะบริจาคลงศพไหม
มาดิ เดี๋ยวให้น้องเต้ยครับไม่ได้ ตีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ทำอะไรมาทำอะไรบอกก่อน
มาทำที่มาทำบุญที่วัดครับ
อ่าน้องเต้ยตีอ่าตีอีก ตีอีก ตีอีก พอ ทุจ้าก่อนได้ด้วย โอเคไปของของวาง อ่ะเต้ยต่อไปเราทำอะไรต่อ
ไปกระดิ่งเนี่ยครับ
เออไปดิลองไป
ไปดูครับนะกระดิ่งเนี่ย สวย
ทำอะไรครับอันนี้ทำอะไรนะ
กระดิ่งกระดิ่ง
อ๋อ
โคตรสวย
ไง
อันนี้มีคนอยู่ไหมครับ
ฮะ
เนี่ยไดโนเสาร์นะครับ
ลองมาดิ
มีครับ
ไปเดินมาดิเดินไปไหว้พระ เดินไปงี้เฮ้ยเดินไปงี้ นี่คือกระดิ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวมาถามน้องเตยก่อนนะครับเราอยู่วัดอะไรนะครับ เตยนี่ อันนี้เราอยู่วัดอะไรนะ
วัดเอ่อวัดพระแท่นศิลาอาสน์
วัดแท่นศิลาอาสน์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปไหว้พระก่อนนะครับ
ครับ
ครับ เอายัง อ่านะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ไปไหว้ข้างบนจะตามพี่ๆเขาอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวไป ลงพระขึ้นไปข้างบนครับ ครับเราถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระ วันนี้ครับ เขย่าเซียมซีนะครับ ดูน้องเสือลั่นทุ่ง โอ้
แม่รางวัลที่ออกหนูอยากได้บ้างใหม่
สวัสดีครับตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่
อืมไม่คิว อุ้ย
ได้ไหม
ได้ครับ
ดูครับ
เป็นตัวแล้ว
อ่ะไหว้พระดิ
โอ้
เย้
อันนี้กูได้บ้านใหม่
นะ
กูจะย้ายแหละ
ย้ายไปไหนอะ
จะ แม่ได้ใหม่จริงได้แม่ได้บ้านใหม่ไหม แม่ได้บ้านใหม่เปล่า ได้ แม่บอกว่า นั่งได้ไหมอ่ะ เนี่ย
น้องเต้ยเสียงเซนซียังครับ เสียงแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นข้างนอกก่อน ไป สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ วัด พระแท่นศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุม พระพุทธรูป พระประจำวันแต่ละวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระฆังนะครับ ก็ เมื่อกี้ประทานอภัยด้วยนะเพราะว่าไม่ได้พูดนะครับเพราะเรา อยู่ใน พระวิหารนะครับ ก็ได้ไม่ได้พูดนะครับเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันเลย วันนี้มาที่ไหนครับ
มาที่วัด อะไรสักอย่างได้ครับลืมไปเลย
ฮะ
ลืมแล้ว
อืมอ่ะเดี๋ยวไปดูงน ผมจะพาไปดู ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูตรงนู้นเราไปดูแผนที่ในวัดนี้นะครับว่าในวัดนี้มีแผนที่ตั้งเยอะไหม ผมจะพาไปดูนะครับ ตรงนี้ครับข้างหน้าเราจะมีแผนที่ครับ เพราะว่า แผนที่ ของวัดอะไรเขาเรียกวัดอะไรนะเตยที่ลืมไปแล้ว
โอ้ย
วัดพระแท่นศักดิ์สิทธิ์
ศิลาอาด
เออพระพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ
อาด
อาจ <laughs> นะฮะนี่ครับแผนที่เทศบาลเมืองอุตรดิตถ์
ต้นทองโรงแรมต้นทอง
เอออันนี้จะเป็น พระยามิชัยดาบหักนะครับ
ใช่เหรอ
นะดาบท่านจะหักตรงนี้นะครับ
หักหัก
ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tartey Family นะครับเดี๋ยว วันไหนมีไป เที่ยว อี พี ไหนเดี๋ยวผมจะ มาบอกครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ